โอ้ย stun stun เข้าอ่ะที่รัก stun เข้าอ่ะ stun เข้า stun
Nunca vi na capa, essa eu nunca vi na capa. Nunca vi na capa, essa eu nunca vi na capa.
ฝ่าชาวคอนถ่าชาวพับอยู่กับผมนะฮะในเกม Garena อาร์ วีที่แดกฟังควงไทยเยอะที่สุดแล้วอีกสัสโอเคนะวันนี้ผมมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่าฮายาเตะนะฮะโอเคนะอย่าลืมกดไลค์นะกดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะได้แจ้งเตือนเป็นคนแรกโอเคป้อมกูเหลือครึ่งหลอด อันนี้ผมเป็นการกดมาโซโล่นะกดโซโล่กดมาทางสุ่มแบบสุ่มหนึ่งหนึ่งอะฮะกับผู้ชมทางบ้านไม่รู้เขารู้จักกูหรือเปล่านะคะ โอเค ผมจะพยายามนะ ก็เมื่อวานนะเล่นกับ เอฟ ซี นะวันนี้สุ่มนะฮะโอเค จริงๆผมว่าจะไปเล่นนะห้าแต่มันมีอยู่ประเด็นนึงกูคือผมขี้เกียจตัดเว้ย ผมโคตรขี้เกียจตัด เมื่อวานก็ตัดไปชั่วโมงกว่า อันน่า อันน่ะ โอ้ย stun stun เข้าอ่ะที่รัก stun เข้าอ่ะ stun เข้า stun stun เข้าอ่ะที่รัก easy เนี่ยเนี่ยกูว่า easy เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาก็แบบดราม่า เฮียแบบ เดี๋ยวแบบเดี๋ยววนไปดูคลิปเก่าแบบไอ้เฮียแบบ มันบอกเนี่ยไหนมึงบอก easy ใช่ไหมครั้งที่แล้วมึงยังนอนตบแปดหนึ่งเลยนั่นนะ โดนกูอีกนั่นนะประเด็น ก็รู้อยู่ว่าวงการโซเชียลมันเล็กแค่ไหน ไม่อยากจะพาดพิงนะ ไม่อยากจะพาดพิงแต่ก็อดไม่ได้เหมือนกันอะ อันนั้นนั่นนั่นเขามาลองพี่ในป้อมเลยเหรอ ลองพี่ในป้อมอือหืออือหืออือหือ เอาไงดีวะ จดจดจด ไว้กับเดี๋ยว ผมจะอันติไปดีไหม ชึบ อือหือแตกสองสวยพี่สวย easy ท้ายเกมมันจะไม่ easy ท้ายเกมมันจะไม่ easy ฮะมันก็จะเป็น not แอร์ ขอโทษด้วยนะก็เสียงผมจะเบาๆหน่อยให้ผมไป เร่ง volume ให้ เพราะผมเอาไมค์ใกล้ผมเอาไมค์ไกลปากไง จริงๆอ่ะผมต้องเอาไมค์ไว้ตรงปากแต่ผมเอาไมค์ไว้ตรงอกเว้ย ผมขี้เกียจถือ เอาง่ายเลย ผมใช้ไมค์หูฟังเอานะฮะ เปล่าหรอกบ้านกูจน ผู้ชมก็จะอย่าลืมกดไลค์นะฮะ เวลา แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะบ้านผมจะได้ไม่จนนะแล้วก็ส่งตังค์ให้ผมด้วยนะฮะบัญชีนะฮะ ส่งมาวันละพันล้านเลยผมรู้ท่านผู้ชมที่ดูผมรวยทุกคนเลยนะฮะยกเว้นกูนะฮะ พาม ทำไมกูบ่นอยู่คนเดียววะ อย่า โจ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  ปู ไม่ตาย ไม่ตาย แตกสามสวยผีสวย easy จบเลยนะกันฮะเดี๋ยวคลิปยาวขี้เกียจตัดเหมือนเดิม ไอฮิฮิฮิ จึ๊บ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  โอ้แม่งไม่ให้กูจบ มาแต่ฟัก อือฮึ แหมสัตว์ ที่ตอนก็ไม่มากดกูหน้าป้อมอืม เอาเอาเอาคนจริง เขายืนบวกไอ้ไอ้ไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชี่ยเขาเป็นหมาแล้วกู ฮึเกือบตาย นิดเดียว เกือบแตกเชี่ย ใจหายเวบ เขาเกิดเลย ก็ได้จบตอนไหนเนี่ยโอ้โหดาวกระจายรัวๆเลยเว้ย ผมต้องเล่นแบบ safe ๆหน่อยละเว้ยอะไรเด้งมาตอนนี้ ชิบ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  โอเคนะถ้าใครอยากจะหนึ่งกับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งเอ่อ เฟซบุ๊กไว้ให้นะฮะตรง description นะฮะ ถ้าใครอยากจะเล่นกับผมก็ทักเข้ามาได้นะฮะ ก็ทักเข้ามาดีๆนะไม่ต้องแบบเฮ้ยหนึ่งหนึ่งไอ้เปล่าไอ้กากอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ต้องงั้นนะ ผมรู้ว่าผมกากนะฮะนี่ จบเลยแล้วกันห้าสุกชิบหายดาวกระจายไม่โดน เหวอเลยกู จบไปแล้วห้านาทีแล้วเดี๋ยวเอ็กพอร์ตนานไม่เอาเอากูยืนให้ป้อมตี จบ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 เย่ โอเคนะใครถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับโอเคนะฮะวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะ